มีอะไรมาส่งอีกแล้วเร็วเร็วเร็วลงมานี่ลงมานี่ นี่มาดูดิมีอะไรมาส่งนะ ของใครนะ ของใครนะ จากคุณเอกสิทธิ์อีกแล้วนะคะ เนี่ยเอาอาหาร เดี๋ยวแม่แกะก่อน นั่งรอแม่แกะกล่อง นั่งรอกันใหญ่ ลุ้นกันใหญ่ ลุ้นกันใหญ่ว่ามีอะไร โอ้ย อาหาร อุ้ยแพงมากเลย โอ้ แพงมากๆเลย คุณเอกสิทธิ์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อาหารลดความอ้วนของปังปอน โอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูสิ น้องปอน แม่จะให้ปังปอนกินปอน ลูกดูคุณเอกสิทธิ์ของหนูมากแค่ไหนลูกเดี๋ยวกินทั้งสองแหละ โชกุนก็หนักเหมือนกันแต่โชกุนรูปร่างยาว แต่ว่าปังปอนรูปร่างจะสั้น ปอนดูลูกอุ้ยแพงก็แพง คุณเอกสิทธิ์แพงก็แพงนะคะเนี่ยโอ้ย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้อง อยากให้น้องลดความอ้วน ส่งอาหารลดความอ้วนมาให้น้อง ดีไหมลูก ดีไหมครับ ดีไหมลูกโชกุนกินไหมลูก อ๋อโชกุนกินไหมลูก ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณเอกสิทธิ์ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะส่งของให้น้องเยอะแยะเลย ขอบพระคุณค่ะใหญ่เลย อร่อยเหรอลูก อร่อยอร่อยขอบคุณนะคะคุณเอกสิทธิ์ดูสิ ปังปอนกินใหญ่เลย อร่อยเหรอลูก อาหารลดความอ้วน ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาน้องๆขอบคุณจริงเลยค่ะ